สวัสดีค่ะก็กลับมาพบกับ Cat Eye Lady อีกครั้งกับเกมใหม่ที่กำลังจะเริ่มแคสเกมชื่อว่า Ao oni ห้าจุดสอง หรือเรียก
อาออนี้ไม่ใช่เหรอคะ
ไม่รู้ละ เรียกไทยว่า เบม่วงแล้วกัน
<laughs>
เออแล้วเราก็มีผู้มาร่วมบรรยายด้วยเนาะชื่อว่า
Kumisama ค่ะ
โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเราก็มาเริ่มเกมกันเลยดีกว่า
อ่ะ
เฮ้ย New Game ตึ๊ด มาถึงก็เจอคุณค่ะ เกมนี้ก็เกี่ยวกับ วัยรุ่นสี่คนสี่ตัว จะไป อ่าที่คฤหาสน์ร้างแห่งหนึ่งที่ชื่อว่าผีดุ ทาคุโระหล่อมาก
แน่ใจเหรอเจ๊
อืม เฮ้ย ทาเคชิหน้าเหียกมาก
โอ้โห คิดได้ไงอ่ะ
ผิดหรือเปล่าเนี่ยที่มาที่นี่ทาเคชิว่า
อุ้ยดูเหมือน
เพลง อะไรแตก ฮึ
อุ้ยหัวใจเจ๊แตกเปล่า
เขาเขามาเลย
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
เอ้ยจ่าแตกมั้ง ทาเคชิเขาบอกว่ารีบออกจากที่นี่ดีกว่าฮิโรชิก็บอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งไปดูก่อนว่าอะไรมันตก ผีเผลอไม่มีหรอก เดี๋ยวฮิโรชิ ห้ามไม่ทันแล้วก็พระเอกของเราไปไวมาก ก็
เขาเร็วเขาเร็ว
<laughs> อ่าแล้วเราก็เจอจานแตก
เอง
เพลง <laughs> เราต้องเก็บใส่จานไปแชร์เพื่อดู เฮ้ มองขวาหน้าหลังซ้ายขวาเพื่อนหายไม่
จบข่าวเลย
เพื่อนหายไปไหน
จบข่าวเลยเพื่อนหาย
แล้วเราก็เห็นอะไรตัวใหญ่ไม่รู้ผ่านประตูไปประตูล็อก
เจ๊ผ่านไปหรือเปล่า
เฮ้ยเพื่อนหายสวยแล้ว เดินกลับไป
ทำใจและเดินต่อไปซะ
โตอิสร็อก
โอ้โห
สี่ประตูไม่เอา อืม เราก็มุ่งตรงไปยังห้องชั้นสามเนาะ เฮ้อ ห้องนี้ ห้องนอนนะมีตู้มีโต๊ะ กึก อะไรมันกึก โอ้ ทาเคชิกึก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 อะไร
เอามันเป็นอะไรอ่ะ
ทาเคชิ ฮะกึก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 
มันเป็นอะไรอ่ะ เจ๊มันเป็นอะไร
ทาเคชิมันสั่นอยู่ในตู้กึกกึกกึก
ไม่ใช่ว่าชักนะ
อืม มันกึกกึกเกิดอะไรขึ้นกึกกึกกึก
ปล่อยมันไปปล่อยมันไปเถอะ
ไอ้ห่านี่จุดจุดจุดแม่งเลย
ปล่อยมันไปเถอะเจ๊เดินทางต่อไป้
แล้วก็อีกโอ กุญแจห้องสมุด yeah บ๊ายบายแพ้กึก กึกนั่นแหละ อ่าแล้วเราก็ได้กุญแจห้องสมุดไปแล้ว วนเวียนไปห้องสมุดดีกว่า
เจ๊อย่าลืม save นะไม่งั้นทรัพย์สินหาย
เออ
จบเลย
save ไว้ อ่ะอาจจะเห็น save แรกนะครับ เคยลองเล่นไปบ้างแล้ว เพื่อความไม่ประมาท โอเค แล้วเราก็ save ไว้ที่ save ที่สอง ลงบันได เลี้ยวขวา เออ yeah ชื่อกุญแจห้องสมุด ฮะมะเขือม่วงเดินได้
เฮ้ยตัวอะไรอะ
เจอมะเขือม่วง
มะเขือหรือเบะ เบะไม่ใช่หรือ
<laughs> น่าจะใช่
เบะเบะไม่ใช่มะเขือใจเย็นใจเย็น
เห็นมันสีม่วง
เบะไม่ใช่มะเขือมะเขือโดดไปกินสิแหม
ไม่
เอาเดินเดินต่อไป
แม่ม่วงมันตามมาแล้ว
เพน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  นี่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 
วิ่งรอบห้องสมุดแล้วกู ไม
เฮ้ยออกจากห้องสมุดสิ
่ ไม่อย่าตามกูมาอย่าตามกูมาเลยขอร้อง
ตาย ตายหรือเปล่าเนี่ย
ไม่อย่าตามกูมากูกลัวแล้ว
หนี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 ตู้เสื้อผ้าอยู่ไหนวิ่งหาตู้เสื้อผ้าเร็วเร็ว เร็ว
เราก็แอบเข้าตู้ก่อน ถึงแม้มันจะไม่ตามมาแล้วก็ตาม
โอ้ยเจ๊เอาออกมาเถอะ
นะ โอ้ยแล้วเราเก็บอะไรได้เนี่ย item อ๋อเราเก็บผ้าได้ แล้วก็มีแชร์ เสร็จก็
ผ้าเช็ดหน้ามันของใคร
ใช่ มันคือผ้าเช็ดหน้า ไม่มี โอ้ อาเมน ฮิโรชิเอ้ยเกือบไปแล้ว ฮึ ประตูเปิดอยู่
อย่าเข้าไป
มันคือห้องน้ำ
ประตูห้องน้ำเหรอระวังโดนยาราลิก็
ไม่ เคยมีอยู่ทีนะวิ่งหนีเบรกมาหลบในห้องน้ำไม่รอด
<laughs> โอ้โห ห้องน้ำมุดโถส้วมหนี
มันแคบมากอะ มันหนีไม่ได้เลยแล้วเราก็เก็บสบู่ได้แล้ว save เก็บอะไรได้เราต้อง save นะ
save save ให้หมดเพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สิน
ใช่ <laughs> อ่า เดี๋ยวเตรียมจบ part แรกแล้ว อืม แล้วเราต้องไปไหนวะ ลืม <laughs> อ่าห้องนี้ ห้องนี้ต้องเลื่อนเก้าอี้นะ อันนี้จริงไอ้ตรงเลื่อนเก้าอี้ไม่รู้ว่าคิดว่าเลื่อนไว้ปิดประตูเปล่ามันเลื่อนเก็บของ <laughs> มันคือน้ำมัน
น้ำมัน เหรอ
ใช่ เราปีนเก้าอี้ไปเก็บน้ำมัน
อ๋อ
อืม แล้วเราต้องไปห้องไหนวะ ใช่ เราต้องไปวิ่งหนีอาเบกรอบนึง
เตรียมโดนเยาโรเดก้า save ก่อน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 
เซฟ มาแล้วเราก็มาถึงห้องญี่ปุ่นแล้วนะคะ ห้องที่มีอาเบะอยู่ ใช่ไหม
ยาโรเดก้า
เดี๋ยวตัว
เตรียมหนี
ไม่
ใส่ตู้หา
ไม่อย่าตามกูมาเลย ไม่ ไม่ no กูไม่ชอบ กูไม่ชอบเลย เราก็ลงเข้าตู้ ภาพจอมืดไปแล้ว
ไปชวนเปิดตู้ขึ้นมาจบ
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น
ไปยังไปยัง
ไม่ โดนอาเบะแล้ว
จบเลย
ไม่เอาเบะแดกเลย โอเวอร์ ไม่ยอม ไม่ยอม
เอาใหม่เอาใหม่ทำใจ
คอนทิวเนอร์ วิ่งต่อ ตายห่า มันจะตามกูไปถึงไหนเหี้ย
โอ้ยทำใจทำใจ โอ้ยใจเย็น
คำด่าเต็มเลย
ที่ที่ห้ามวิ่งหนีไปห้องสมุดและห้องน้ำ
เออ มันก็จอมืด
จบเลย
เดี๋ยวนะ มันเกิดอะไรขึ้น อยากรู้ว่าหลังจากจอมืดแล้วเราไปแอบในตู้อะ
จอมืดเราไปแอบในตู้พอได้ยินเสียงสักสองปึ้งหรือเสียงประตูเนี่ยมันก็คือมันหนีไปแล้ว
อืม
ไม่ใช่มันหนีไปแล้วมันมันหาเราไม่เจอมันเลยไปแล้ว มันไม่หนีหรอ
มันยังอยู่ในห้อง มันยังตามมาอยู่
โอ้โห
ไม่
ไปเลิก
ไม่ ไอ้ห่านี่ ปล่อยกูไปเถอะ งั้นเราก็มาหลบในห้องน้ำ
หลบในห้องน้ำไม่รอดไม่รอด
อะไรวะเมื่อกี่นาทีแล้วเนี่ย ไม่รู้เรื่องเลย เออ เอ๊ะรู้สึกอยากฆ่าตัวตายกูแค่มาเอาไฟฉายปิดประตูก่อนกลัว
ไม่กลัวอะไร
Yeah.
เดี๋ยวเตรียมตัวจบ part ดีกว่า โอ้ยเดี๋ยวค่อยจบเดี๋ยวค่อยจบ
โอ้ยจบเลยแบบว่าโอ้โห
โอ้ย มันเสียวนะเธอ
โกโนเบะยาราเดก้า
เอ้ยแล้วเราก็มาถึงห้องสมุดชั้นบน
โอ้ยในที่สุด
เพื่อน
โอ้
<laughs> My friend
เจอเพื่อนแล้วเย
ทาคุ้โระ ทาคุโระถามแล้วว่าฮิโรชิอายุอะไร โอเคบ้านมึงดิ ฮิโรชิ แกเห็นเอ่อ monster เหมือนกันใช่ไหมเออดิ เบะม่วง
ไม่เห็นมั้งแหม
มันไม่ใช่สัตว์ประหลาดมันคือเบะม่วง
ถามสแปลก
เออ เออ
ถามสแปลกเลยไม่เห็นมั้ง monster เนี่ยโหเต็มบ้านเลย
อืม โอเค แล้วเราก็ต้อง ช่วยกัน หาเพื่อนเพื่อที่จะออกไปจากที่นี่ เอ้ยจะหาตอนนี้ดีไหมเนี่ย เก็บไว้หาทีหลังดีกว่า อ่ะ save อ่า ในที่สุด part นี้ part แรกของเราก็ได้เจอเพื่อน เออสองคนแล้วมั้งใช่คนแรกก็กึกกึกอยู่ในตู้คนที่สองก็มาเจอเราที่ห้องสมุด แต่คำถามว่าทำไมมึงไม่มากับกูด้วย มึงจะไปไหน มึงไม่ต้องมาช่วยหาเราช่วยกันหาสองคนก็ได้ ไม่ต้องไปหาคนเดียว กูกลัว โอ้ยเราเล่นไปประมาณ
ต้องถามมาแล้วนะ
เก้านาทีอ่ะไม่เป็นไรไปต่อ part หน้ากัน
จ้าจ้าจ้า
ก็ ขอบขอขอขอบคุณที่
ขอบคุณมากค่ะ
ติดตามชมนะคะสำหรับเกม เพจม่วงไล่ตาม
Ao oni
ตั้งชื่อ เพจม่วงไล่ตาม
ตักชิมัวยาราริกา
ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ไว้พบกันใหม่ part สอง กับเบะม่วงไล่ตามสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ